อืมแสดงว่าเนียบและม่วนนี่ถือว่าเป็นแบบ definition ของ Alec Orachi แล้ว
เอ่อ เนียบแล้วมั่วใช่ไหม
ม่วนม่วน
ม่วนก็ ไม่รู้จักม่วนเยอะขนาดนั้นที่จะพูดได้ว่าม่วนหรือเปล่า แต่ว่ามั่วแต่ว่า มีมั่ว
ม่วน
เออก็เนียบแล้วก็สนุกแล้วก็มั่วด้วยก็เนียบม่วนมั่วแล้วก็แบบจริงใจ ตอนแรกชื่อผมชื่อว่า Charo ซึ่งมาจากแบบนามสกุล ชาเริญสินทวีกุลอะไรเงี้ยเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็แค่ตัดแล้วเราก็ทำเพลงใน SoundCloud แหละแล้วพอแบบ เริ่มถึงจุดที่เรารู้สึกว่าอยากทำได้เพลงที่มันแบบพร้อมที่จะปล่อยออกไปในโลกแบบพวก Spotify Apple YouTube อะไรอย่างนี้มากขึ้นแบบ Charo มันมีคนใช้แล้วอะไรเงี้ยเราอยากให้มีตัว ซี เอช ที่แทน signature ของเราอะไรเพื่อนก็ได้คำว่า Orachi แต่ผม feel แบบก็อยากได้คำนำหน้าด้วยเพราะตอนนั้นพูดนู่นพูดนี่จนมาจบที่ Alec Orachi แล้วพูดแล้วมันรู้สึก ใช่อะพูดแล้วมัน flow อะไรเงี้ยใช่ ดูเป็นตัวเรา จริงๆแล้วอะตั้งแต่ตอนเด็กผมอยากเป็นนักวาดการ์ตูนทำการ์ตูนส่งไปเลยแต่ว่าแบบเวลาคุยกับผู้ใหญ่เรื่องนี้เขาก็แบบไม่รอดหรอกอะไรเงี้ยเราเลยหา อาชีพที่มันยังได้วาดรูปหน่อย แล้วก็คิดถึงสถาปัตย์อะไรเงี้ยแบบ feel คุยกับผู้ใหญ่คุยกับพ่อแม่เขาบอกเออสถาปัตย์ก็โอเคอะไรผมว่าพอนึกย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าได้อะไรมาจากสถาปัตย์เยอะมาก แบบว่าเป็นฐานในการทำดนตรีทำอะไรตอนนี้เลยก็ว่าได้แบบคือสถาปัตย์มันเวลาสร้าง คิดบ้านอันหนึ่งอะไรเงี้ย บันไดประตูทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลอะทำไมมันไปอยู่ตรงนั้น คำตอบของผมตอนนั้นมันคือแบบก็ก็อยากให้อยู่ตรงเนี้ย แบบความรู้สึก เขาบอกมันไม่ได้มันต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นแบบ คนเดินเข้ามาตรงนี้ลมโดนแสงอาทิตย์โดนกระจกอะไรอย่างนี้แบบผมก็ไม่เก็ตในเรื่องนั้นแล้วก็แบบ ออกมาแต่พอได้มาใช้ชีวิตต่อก็แบบรู้สึกว่าในการทำเพลงพอเราเริ่มทำซีเรียสขึ้นเราได้ใช้หลักการเนี้ยในการทำศิลปะทำแบบ การจัดการระบบในวงทีมเราได้ใช้หลักการแบบ reason ถ้ามีเหตุผลรองรับสิ่งที่เราตัดสินใจมันก็มันก็แบบแปลว่ามันมีเหตุผลมีค่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือมันมันก็ใช้ควบคู่กับความรู้สึกเราด้วยอะไรเงี้ย คงไม่ได้คิดแบบตลอดว่าแบบเอาดีไซน์มาใช้แต่ว่าก็เป็นการแบบเลือก sound sound นี้ใช้ความรู้สึกนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย sound นี้ใช่กับความรู้สึกนี้แต่ว่า เราก็ต้องถามเหตุผลตัวเองผมก็ถามเหตุผลตัวเองบางทีก็แบบ เอ้ยมัน sound นี้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์เพลงทั้งหมดหรือเปล่าเป็นความรู้สึกอะเอ้ย sound นี้มันแบบ เราชอบนะแต่ว่ารู้สึก tropical อะแต่ว่าเพลงเราไม่ tropical อะตอนเนี้ยอาจจะไว้ในอนาคตค่อยใช้อันนี้เราแต่เราชอบแบบนี้ถ้าฟังดนตรีบางทีแบบ มองภาพเป็น สาม ดี อะไรเงี้ยผมก็จะมันก็จะ คล้ายนะเกี่ยวกับดีไซน์นิดนึงใช้ใช้ความคิดคล้ายๆกันใช่
น้องเม
พอด้วยชีวิตไปพร้อมกับ music แล้ว มันเหมือนแบบในทุกๆโชว์เราแบบ challenge ตัวเองแบบโชว์นี้เราจะขยับมากขึ้นโชว์นี้เราจะเต้นมากขึ้นเอ้ยโชว์นี้เราจะไปเล่นกับเพื่อนมากขึ้นหรือแบบเอ้ยมึงร้องมากขึ้นนะโชว์เนี้ยได้ไหมแบบไม่ต้องซ้อมกันแต่ว่าลองร้องเลยคือมันมีมีมีระบบมีแบบแผนที่เราตั้งไว้เป็นฐานถ้าเป็นการเล่นโชว์อะไรเงี้ยผมก็รู้ว่ายังไงแล้วแบบเป็นสายแบบไม่สามารถเล่นโชว์ซ้ำได้อะแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้เล่นดนตรีคนเดียวเราจะไม่เล่นซ้ำแต่แบบกับเพื่อนเขาแบบบางทีเราทำงานคนอื่นเขาตามไม่ทันอะเพราะฉะนั้นตอนซ้อมผมก็แบบให้พยายามเร่งให้แบบซ้อมให้ฐานเรามันแน่นแล้ว เพื่อที่จะไปบนเวทีถ้าผมแบบร้องผิดหรือผมฟรีสไตล์อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ดูมั่วหรือเละมากเพราะว่าเราแบบอยู่บนฐานที่แบบ เราซ้อมมามันก็คือเนี้ยบแล้วก็มั่ว at the same time มันก็คือได้ลองมันเลยทำให้รู้สึกดีหน่อยมันก็แบบได้ทำอะไรที่มันแบบณ moment นั้นใช้ความรู้สึกแบบเอ้ยแม่งต้องพูดสิ่งนี้ต้องขยับแบบนี้แบบ มันไม่ได้เตรียมมาทั้งหมดเลย ก็แบบ ก็รู้สึกดี ที่ทำเป็น full time artist นี้บางทีก็ต้องเสียสละ แบบด้านความคิดแต่ว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วผลมันออกมาแบบ มันดีอะ unexpected ทำให้เราโตมัน มันจะเรียกว่ามันก็เสียสละแต่มันก็เป็นการลงทุนด้วยอะไร มันมี part ที่แบบสมมติถ้าผมทำกับโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ย อ่ะผมทำมาแบบเนี้ยเราชอบอย่างเงี้ยแต่เขาแบบแนะนำว่าเอ้ย อันนี้แบบเป็นอย่างนี้ดีเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราเป็น artist ร้อยเปอร์เซ็นต์เราถ้าแต่ก่อนผมก็คงแบบไม่อะผมชอบละ แต่เดี๋ยวนี้เราก็แบบลองดูอ่ะเอ้ย แม่งได้อะไรดีๆอย่างขอ sing ขอ try แบบตอนแรกก็ไม่ได้มีเสียงกลองไงติ๊กติ๊กตะที่มันให้ความรู้สึกฮิปฮอป สองพัน หน่อยเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นสิ่งนั้นแต่พี่วินโปรดิวเซอร์เห็นนะเขาก็เสริมไปแล้วก็เสริม cowbell ไปทีนี้แม่ง <laughs> คนไทย get แล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมว่าถ้าไม่มีเสียงกลองกับเสียงกลองกลองนี้อาจจะ อาจจะไม่ได้รู้คนอาจจะไม่รู้สึกเท่านี้ด้วยใช่ผมก็เปิดใจตรงนั้น แล้วแม่งก็ได้อะไรแบบ unexpected ที่แบบตอนนั้นคุยกับอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบพอถามว่าสไตล์เพลงเป็นอะไรตอนนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าสไตล์มันมีอะไรบ้างด้วยซ้ำอ่ะ เราก็เลยพูดว่าสไตล์ให้ความรู้สึกเหมือนน้ำมันชันแต่ว่าจริงๆพอได้มานั่งคิดหลังจากนั้นแล้วก็ได้เดินทางเรื่อยๆเรารู้สึกว่า เริ่มเข้าใจว่าทำไมตอนนั้นผมถึงพูดว่าน้ำมันชันเหมือนด้วยตัวผมแล้วอาจจะเป็นสี สีฟ้าแต่ว่า เราก็มีความโกรธเหมือนกันที่เรารู้สึกความโกรธเป็น feel แบบสีแดงอะไรเงี้ยพอมันมาบวกกันมันคงหม่นอยู่กับตัวเองกลายเป็นสีม่วงไป แต่ว่าตอนนี้ไม่ ตอนนี้พอ get แล้วว่าเราแบบไม่ได้มีแค่สีเดียวอะไรวันนี้ม่วงเหลือง ผมมีอีกสีหนึ่งที่ขึ้นมาคือสีเหลืองสีเหลืองแม่งเป็นสีแห่งความแบบรับผิดชอบอะ ผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นสีฟ้าผมจะชิล แล้วเราไม่ได้เรารู้สึกว่าเราสบายกับตัวเองเราก็จบแล้วแต่สีเหลืองผมรู้สึกว่าทำเพื่อคนอื่นมากขึ้นเรารู้สึกว่าพอเราเริ่มทำเพื่อคนอื่นอะเราจะไม่ได้อยู่ในโหมดสีฟ้าแล้ว เราจะแบบสีเหลืองแบบมี energy อะ ช่วงนี้เพิ่งได้แบบเริ่มสงสัยว่าแบบเราเกิดมาจากอะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วสัตว์ทุกตัวมันมาจากตัวเซลล์เดียวกันมะเรามดหมา ทุกตัวแม่งคือสัตว์ตัวเดียวกันแต่มนุษย์มันเป็น feel แบบสัตว์ที่ฉลาด มีมันสมองสร้างอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะขึ้นมาในโลกใบนี้แล้วเรามองว่ามันก็เป็น responsibility หนึ่งที่ในเมื่อเราเป็นเราก็ต้องแบบมี sense of ทำเพื่อส่วนรวม พอได้ออกมาใช้ในชีวิตขับบนถนนอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มมองภาพแบบ reset ทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วขับบนไทยแลนด์เรารู้สึกว่าเชื่อเมืองเราแม่งโคตร grey เลยสี ที่ผมสังเกตเห็นตอนนั้นที่เห็นชัดที่สุดคือแบบ สีเหลืองของลูกศร บนถนนแล้วก็เห็นหมวกก่อสร้าง แล้วก็เห็นแบบเริ่มสังเกตเขามากขึ้นเลยแบบเราเป็นสีฟ้าแต่พอเราใส่สีเหลืองหรือว่าแบบ มี energy แบบเฮ้ยอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะแอบครอบคลุมเป็นสีเหลืองหน่อย ตอนนี้จริงๆผมเริ่มศึกษาเรื่องแบบคนทำงานเก็บขยะมากขึ้นเรื่องขยะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถ้าแบบสามารถจัดการเรื่องขยะถ้าพูดถึงแบบอ่ะเราออกใช้ชีวิตออกไปจากบ้านเราเหยียบพื้นลงไปปุ๊บคนทำงานก่อสร้างมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่เราเหยียบตึกที่เราอยู่ถนนที่เราใช้ทุกอย่างมาจากคนทำงานก่อสร้างหมดเลยพอทุกอย่างสร้างตึก ถนนสร้างอะไรมาสุดมันก็ไปต่อกันที่แบบการดูแลรักษา ก็คือคนทำงานเก็บขยะอะไรถ้าถ้าณณตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นการการใช้ชีวิตอยู่เพื่อ community เพื่อสังคมอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ย ถ้าในยุคนี้ยุคที่เราอยู่อาจจะก็คือ เริ่มแค่ทำเพื่อมนุษย์ด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนอะผมว่า มันก็เป็นสิ่งที่ผมเออพยายามที่จะทำมากขึ้นเลย These are the heroes. Hero. Heroes. สุดยอดพี่สุดยอดขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถ้าสามารถ ฝากข้อความถึงตัวเองในอนาคตเอ่อ let's say ว่าสักห้าปีข้างหน้าอยากบอกอะไรกับ
บอกว่า ค่อยๆไปใจเย็นๆแล้วก็ ฟังคนรอบข้างด้วยนะ ฟังคนรอบข้างด้วยอย่าหลุด something like that แต่ว่าเล่นตอนนี้